ไปเดี๋ยวเราไปใส่บาตรนะคะยามเช้า
ดูดิน้องหน้าตาดีเดี๋ยว เมียวเมียวไม่ใช่เมียวทาแป้งแต่เช้าเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันคงไม่กัดหรอก
หน้าตาใจดี
ดิ
เอามาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไป ใส่บาตรกันนะคะ ต้อนรับปีใหม่ Happy New Year นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของใส่บาตรกันนะคะ
อ่ะแล้วก็สบู่ ปรับผ้านุ่มแล้วก็สบู่
นี่นะคะ เตรียมของใส่บาตร เยอะเลย ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่เอาดอกไม้ไว้ให้เขาข้างนอกนุ่มอ่ะ
นี่นะกันเนี่ย และแล้วเราก็ใส่บาตรอย่างสำเร็จนะคะ ผ่านพ้นปีใหม่ไปด้วยกันจ้า
<laughs> อะไร
ได้ทำบุญด้วยนะ ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวนะ ทำทานช่วยเขาด้วยนะวันนี้
ใช่
ช่วยเขาแพ็คของจิตอาสา
เอาจิ ตอาสา
เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยแบบของสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เก่งมาก ใช่
อิ่มเอมไหม
เราคิดดีทำดีเราปลุกเพื่อนตั้งแต่เช้า <laughs> เพื่อให้ยังเดินอยู่
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวทำอาหารกินไปอาบน้ำแล้วก็ทำอาหารกินกัน
เมื่อกี้เห็นแมวผม
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ เมลอน
มึงนะเนี่ย
ต้มข่านี้ของว่างเราเมลอนจ้าสุด
พอมันน่ะต้องเอาไปอีกดิ
มากเหม็น เก็บเต็นท์กันไป
มาช่วยสิ
เอาเขาเป็นคนกลางเพียวก็ต้องเป็นคนเก็บ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたい。
ผู้โดยสารทุกท่านนะคะ วันนี้เรากำลังจะพาทุกท่านไปที่ ESC Base Camp นะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมกับผู้โดยสาร2ท่านนะคะ ผู้โดยสาร1ค่ะ ผู้โดยสาร2ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ วันนี้ขับโดยกัปตัน
สมศักดิ์
กับผม กัปตัน
เอออย่างนั้นนวดมาตรงนี้ดี
望み通りだろう。美しい。
ตอนนี้นะคะเรากำลังผ่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ไม่มีครับ เชิญเลยครับฟรีครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เข้าฟรีนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
もがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。
ตอนนี้นะคะ
ความสงสัย
เรากำลังแวะ
เรามาทำอะไรกัน
ที่รถคันหน้ามันแบบขับช้ามากเราเลยไม่ไหวต้องจอดก่อน เฮ้ยอากาศเย็นมาก อากาศหนาวเนาะ
เย็น
หนาวมาก
บอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบางเลย เป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสัก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาใหญ่กันแล้ว
โอ้ย
แล้วเราก็จะเจอลิงไปแล้ว ต่อไปเราจะต้องเจอช้าง ถ้าเราเจอช้างเราต้องทำยังไง
จอดลงไปถ่ายรูปกับเขา
เขามีคำแนะนำอยู่ว่าให้ เจอช้างขี้แล้วก็ต้องขี้ตามช้าง ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเราเรียกว่าช้างขี้ให้รีบตัก
ไม่มีสาระกันสักคน
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารัก
อุ้ยถึงแล้ว ESC ปราจีนบุรีนะคะ
ได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อม
Welcome to my bedroom. <laughs> ก็นั่งนอนไปพี่ตั้มก็ฟังเพลงไปได้เลย นี่ห้องพักของเรานะคะ เราพัก วันนี้นะคะเราได้ที่พักแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปทานอาหารเย็นนะคะ ที่ร้านอาหาร ESC นะคะ ESC Restaurant Bar and Restaurant นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์ เต็นท์กระโจม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนเนาะ ไป วันนานะคะ วันนาบีช เดี๋ยวเราต้องเดินไปสั่งอาหารเองใช่ปะ
ใช่
ต้องไปสั่งอาหารตรงนู้นนะคะ แล้วก็มานั่งกินตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟให้ แต่เราต้องไปสั่งนู้น ไป
มัน
เรามาสั่
เดี๋ยวรอตรงนู้นเปิดอะครับ
งอาหารนะคะ เครื่องดื่ม เมนู
147 บาท
ห้องนอนเราอยู่ข้างบนนะคะห้องนอนเรา bye bye ไปนอนแล้ว Good night นะคะ bye bye Good night จ้า ยังไม่ได้นอนไล่แมลงวันกันสองคน
กังฟูแบบพี่ตั้มเลย
เรา
ไปแล้วไปแล้วไป
ไอ้วะ
ไปแล้วมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไปแล้วมั้ง
เอาตาละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้นอนกันหรอกคืนเนี้ยไล่แมลงวัน
มันต้องดับไฟเว้ยมันจะวิ่งไปหาไฟ
ง่ายต่อ
แล้วเปิดไว้ก่อนแป๊บนึง
ดับไฟก็มาจ้ะ
บอกพี่ตั้มบอกเล่นอะไรกันวะเนี่ย ไปปิดไหม นี่ไง นี่ไง
ไหนอะ
เนี่ย
เออเร็ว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  ไปเปิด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 
ก็ยังไม่ได้นอนเวลานี้ก็ยังไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้เห็นมันบินออกไปแล้ว
ไป
ปิดเร็ว
ใช่ปะเนี่ย
ไปมันปิด
นี่ ออกไปยัง
ออกไปแล้วปิด
ใช่ปะเนี่ย
อยู่นี่
ไหน
โอ้ยให้มันอยู่ในนี้เถอะอย่าให้มันอยู่ในนี้เถอะไม่งั้นเราไม่ได้นอน
ไม่บอกง่ายๆหรอกลมมันแรง
ให้มันอยู่ในนี้เถอะนะสงสารกันหน่อยได้ไหม
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer.
นี่ไง อินจียอนกับช่างกุญแจ
Snow, but I'ma be under the
มีการเผยผมด้วย
I don't wanna miss it on a holiday,
รับประทานอาหารเช้า
but I can't stop staring
Breakfast
รับประทาน
breakfast
อาหารเช้า
in the winter snow. I'ma be under the mistletoe with you.
เขาไม่รีบเลย
With you, with you, with you.
กี่ท่านคะ
Should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe I don't wanna miss it on a holiday, but I can't stop staring at your face.
สวัสดีค่ะ วันนี้จบคลิปกันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องเกิดมาต้องเที่ยวนะคะ ข้างล่างนี้นะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆสับตะไคร้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
นะคะ
มีการกดพัก
บ๊ายบายค่ะ
Under the mistletoe.
แมลงวันยังตามมาอีก
บ๊ายบาย
With you, shawty with you, with you, under the mistletoe.